วันนี้ผมมาเจอกับแฟนคลับคาราบาวตัวจริงนะครับ แฟนคลับที่แบบว่าชนิดว่า น่ะ มาดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ยังไง นี่เสรีชนของ สร้างงานคาราบาวตัวจริง แต่นี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูพี่เขา
สวัสดีครับ
พี่อะไรอ่ะ เสรีชนคนสร้างงานคาราบาวตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ตัวจริงเปล่า
อันนี้ตัวปลอมครับแต่ตัวจริงต้องพี่แอดครับนี่ครับ อันนี้น้อง
สุดยอด
จัดให้นะครับ
ไม่ธรรมดานะ
อันนี้เพื่อชีวิตนะครับ คันนี้รักมากเนี่ยเพื่อชีวิต
ผม
เสรีชนนะครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้จำหน่ายผ้ามือสองนะครับอยู่แถวบ้านสร้างนะครับ
ครับ
ผ่านไปแวะทักทายอุดหนุนกันได้นะครับ
มาอุดหนุนก็ได้
ตัวจริงครับ อุดหนุนได้เลยยินดีต้อนรับครับบ้านสร้าง นะครับนี่แฟนพี่แอดตัวจริงอยุธยาครับบ้านสร้าง
อยุธยา
มีเสื้อด้วยเสื้อด้วย
นี่ครับมีเสื้อคาราบาวครับเรามาลูกทุ่งครับ
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
นี่เสื้อคาราบาวนี่มีผ้าขาวม้าคาดพุงนะคะมีพวกผ้าด้วยเหมือนไหมคะเหมือนไหมคะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ
พี่ชาย
ครับผมโอ้โห โอเค ขอบคุณครับ ขอให้ดังคลิปนี้